พูดถึงเรื่องการจัดองค์ประกอบภาพนะครับ การทอดสายตาของนางแบบเนี่ยก็สำคัญนะฮะ คือถ้ามองกล้องเนี่ยมันก็แบบหนึ่ง แต่ถ้าเกิดนางแบบเขามองไปทางอื่นนะฮะ เช่นนางแบบเขามองไปทางนี้เนี่ย เวลาเราจัดองค์ประกอบภาพเราก็ควรจะเหลือพื้นที่ทางด้านเนี้ยที่ที่เขามองไปเนี่ยให้เหลือสเปซไว้นะฮะ ไม่ใช่เขามองไปปุ๊บมันจะเป็นขอบแล้วไปเหลือด้านนี้เนี่ยมันจะดูขัดๆนะฮะ โดยโดยหลักในการจัดองค์ประกอบคร่าวๆเนี่ยก็คือว่าถ้านางแบบหันด้านนี้เราควรจะเว้นสเปซด้านนี้ไว้นะฮะ แต่ถ้านางแบบเขาหันด้านนี้ เราก็อาจจะเว้นสเปซด้านนี้แทนนึกออกไหมฮะ คืออย่างเงี้ยมันทำให้ภาพมันลงตัวนะฮะ โดยที่เอาหน้านางแบบเนี่ยไว้ที่ประมาณหนึ่งในสามก็ได้นะครับ คือไว้ที่หนึ่งในสามแล้วหันด้านนี้นะคุณก็เว้นตรงนี้ไว้ประมาณสองในสามนะฮะ ทางนี้ก็เหมือนกันหนึ่งในสามแล้วก็สองในสามนะครับ มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยได้องค์ประกอบที่ลงตัว นี่คือคือหลักลักษณะของการจัดองค์ประกอบภาพที่ถ้านางแบบมีการทอดสายตาเนี่ยคุณจะมีเว้นที่ว่างไว้ให้สายตามันทอดออกไปด้วยนะครับ อย่าอย่าถ่ายให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ตรงกลางภาพ มันจะดูดูแล้วเยอะๆแล้วมันจะน่าเบื่อนะครับ เราก็ต้องไว้หนึ่งในสามแต่ว่าดูเรื่องของการทอดสายตาด้วยนะครับ